ท่านระโยคาไวจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ท่านได้สมาทานประกรรมฐานสมาทานศีลแล้วต่อไปก็สนับการเจริญพระกรรมฐานในด้านปกินกะค,คือเล็กๆในน้อยทั้งนี้ก็รู้ว่าพื้นฐานของเรามีกันดีแล้ว แต่คำว่ามีดีนี่ผมหมายความว่าผมให้ไวหมดแล้วให้ไว้เยอะตอนนี้ก็ยาวเอาบุคคลตัวอย่างในสมัยพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้ามาแนะนำกับท่านบุคคลตัวอย่างในที่นี้ให้นามว่าพิสูนห้าร้อยรูปคือเรื่องก็พิสูจห้าร้อยนี่มีอยู่เยอะ ท่านปฏิบัติเกิงขาวละห้าร้อยความตามพระบาลีมีอยู่ว่ามาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงประทับยับยั้งสำราญอธิยาบทปรากฏว่าอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารสมเด็จพระวิชิตมานสรงปรารบิสุห้าร้อยรูป ยังได้ตรัสพระธรรมเทศนาว่าสเพสังขาราเป็นตน้นตอนนี้ท่านต้องฟังกัให้ดีนะครับฟังแล้วก็คิดไปด้วยใช้เป็นยาพิจารณาตามไปจงอย่าฟังแต่เป็นบุคคลใช้แต่เพียงสัญญาอย่างเดียวถ้าฟังแล้วใช้สัญญาอย่างเดียวผลไม่เกิด ธรรมะของพระพุทธเจ้าที่เราสดับฟังแล้วก็คิดคิดแล้วปฏิบัติตามปลดไปด้วยปเดี๋ยวเดียวก็เ,วเสร็จความเป็นพระอรหันต์ไม่ใช่ของยากแต่ว่าความเป็นพระอรหันต์ก็ไม่ใช่ของง่ายสำหรับคนที่ไม่ได้ความยิงฟังแล้วไม่รู้ภาษีภาษาอะไรอันนี้ไม่ได้ความ ฟังส่งเดชไม่มีผลนี่ลองฟังดูตามกระแสพระสธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระทศกลที่ทรงตรัสแล้ววันพระพระได้บรรลุมรรคผลในเขาศึกษากันยังไงเอามาเปรียบเทียบกับบรรดาตัวของเราเองทัานนี้ผมไม่ใช่บรน n า,ามว่าท่านเป็นคนงโง่หรือไม่ได้บรรนามว่าท่านเป็นคนเลว เอามาเปรียบกําลังใจกันส่วนใดเป็นที่ชอบใจเป็นแนวทางปฏิบัติเราเอาตามนั้นตามพระบาลีทานกล่าวว่าได้สดับมาพิสุเหล่านั้นห้าร้อยรูปเนะเรียนพระกรรมาฐานในสำนักขระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็พากันภาคเพียนพยายามอยู่ในป่า แต่ก็ไม่ได้บรรลุพระอาหารหันต์จึงคิดว่าเราจะเรียนพระกรรมฐานให้ดีไปกว่านี้อีกจึงได้กลับไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายัางพระเชตวันมหาวิหารไปขอศึกษาพระกรรมฐานกระองค์สมเด็จพระพิชิตตมานเวลานั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงพิจารณาว่า กรรมฐา,านอย่างไหนน้อแรมย่เป็นที่สบายขม,มันรดพิสุทธ์ทั้งหลายเหล่านี้จึงได้ทรงดำริว่าพิสุพวกนี้ในการก่อนที่พระพุทธเจ้าทรงพระน,นามว่าพระพุทธกสบตามประกอบแล้วในอนิจจักษณะ ํำว่าตามแยกอบก็หมายความว่ามีอารมณ์ไข้ควรวญอยู่เสมอในอนิจจลักษณะอนิจจลักษณะนี่แปลว,ว่าคิดไว้เสมอไข้ครควญอยู่เสมอจิตทรงอยู่เสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นของไม่เที่ยงนี่แกยันไว้แค่ไม่เที่ยงอย่างเดียว คนก็ไม่เที่ยงสัตว์ก็ไม่เที่ยงวัตถุธาตุทั้งหลายมันก็ไม่เที่ยงอารมณ์ของเราก็ไม่เที่ยงไม่เที่ยงยังไงคนเกิดมาแล้วก็แก่ขึ้นไปทุกวันร่างกายสุดโทมทุกวันบำรุงบำรเรอยังไงมันก็ไม่ทรงตัวก็แสดงว่ามันไม่เที่ยง ในที่สุดมันก็พังสัตว์ก็มีสภาพเหมือนกัน <c oughs> วัตถุธาตุทั้งหลายที่เพิ่งมีอยู่เรานึกว่ามันจะเที่ยงสร้างบ้านสร้างเรือนแข็งแรงเป็นตึกเป็นรามแต่ในที่สุดสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันก็พังไปหมดมันก็ไม่เที่ยง <c oughs> นี่ท่านเรียนเรียนเรื่องไม่เที่ยงมาในสมัยพระพุทธองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมภนามว่าพุทธกศสบ <c oughs> ฟังเรื่องของท่านแล้วก็ใจของเราไปจับตัวบ้างว่าเวลานี้จิตใจของเราทาั้งหลายเห็นว่าอะไรมันเที่ยงบ้างตัวของท่านเองเที่ยงหรือเปล่านั่งนึกนะครับ ว่าตัวของท่านนะ่ะมันเที่ยงไหมบิดามารดาของท่านเที่ยงหรือเปล่าาตดผู้ใหญ่ของท่านเหนือขึ้นไปนะ่ะเที่ยงหรือเปล่าถ้าว่าเราจะมองกันตามคติที่ว่าไม่เที่ยงมันก็ไม่เที่ยงไม่เที่ยงเพราะอะไรเพราะพ่อของเรามาก่อนท่านเป็นเด็กต่อมาท่านก็เป็นหนุ่ม แต่งงานกับแม่ของเราเราเกิดขึ้นมาท่านแก่ลงไปทุกวันพ่อแม่เราปรารถนาต้องการจะให้ท่านเป็นที่พึ่งของเราแต่ในที่สุดทั้งพ่อและแมู่่ญายญาติยายญาติผู้ใหญ่ทั้งหมดถ้าเปิดหนีตายหมดไปตามๆกันมันเที่ยงไหมพรรับตรงนี้ เราจะเห็นว่าอาการของร่างกายไม่เที่ยงแต่สภาพอย่างหนึ่งมันเที่ยงนะครับเพราะเพราะว่าตามธรรมดาขันห้าคือคนคนดีใส่คนดีหรือว่าวัตถุธายุคนดีมันมีสภาพเที่ยงอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเสือ่อมในท่ามกลางมีการสลายเป็นอดีตในอาการของมันเป็นอย่างนี้ มันเที่ยงแต่ใจเรามันไม่เที่ยงคนแก่ให้เราดูมีให้เราดูนับไม่ถวนคนตายเขาตายให้เราดูนับไม่ถวนคนป่วยเขาป่วยให้เราดูนับไม่ถวนไอเราเองนี่ก็เหมือนกันความเคลื่อนไปของชีวิตมันมีอยู่ทั้งุกขณะจิต ถ้าหากว่าเราจะคิดว่ามันออกจากท้องแม่พ่อห้องแม่เนี่ยร่างกายเข้ามันโตแค่นี้ไหมถ้าทราบว่ามันไม่โตอานึกว่ามันเที่ยงหรือไม่เที่ยงนี่ความจริงสภาวะของร่างกายมันเที่ยงของมันแต่เราไปยึดว่ามันไม่เที่ยงเพราะอะไรเพราะมันเกิดแก่เจ็บตายอารมณ์ไม่ทรงตัวมันเป็นปกติของชาวโลก แต่เราไปดึงจะให้มันทรงตัวมันไม่เที่ยงหรือว่าเราไม่เที่ยงนี่การศึกษาพระธรรมของพระเจ้าอัตนาโจทยตานังจงด่าใจของเราไว้เสมอว่าไอ้ใจนี่มันเลวมันมีสภาพไม่เที่ยงไม่ยอมรับนับถืออะไรจริงๆมันไร้ปัญญา เพราะอะไรเพราะของในโลกนี้ไม่มีอะไรมันเที่ยงทําไมมันจึงมีความรู้สึกว่าจะเที่ยงวันนั่นก็คงกูนี่ก็คงกูพ่อคงกูแม่คงกูลูกคงกูเมียคงกูผัวองกูสิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะต้องอยู่กับกูตลอดไปอารมใจมันเลวที่ทานมันไม่ยอมรับนับถือความจริงมันเลวอย่างนี้ ใจมันไม่เทียงก็บังคับใจมันเที่ยงเสเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องของท่านต่อไปเนี่นนี้เราเราฟังกันเพื่อการศึกษานะไม่ฟังนิทานที่พระพุทธเจ้าทงทรงเป็นดำริว่าเคือทราบด้วยอำนาจพระพุทธญาณว่าพระผู้นี้ในสมัยพระพุทธกษัริย์ปรารบความไม่เที่ยงอยู่เป็นปกติ ในอารมณ์ที่ปรารบอย่างนี้ใช้เวลาถึงสองหมื่นปีแกยันไม่เที่ยงไว้อย่างเดียวเมื่อยันไม่เที่ยงอย่างเดียวก็ไม่ปลดความไม่เที่ยงก็เลยไม่ได้เป็นพระอรหันต์ฟังกันดูให้ดีนะเพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระิชิตามานขณะที่จะสแสดงวัรรมทศสนา จึงคิดว่าการสแสดงคาถานด้วยอน,นิจจลักษณะนั้นเราจะเทศให้แก่เธอสักคาถาเดียวก็สมควรเพราะว่าแกทรงความไม่เที่ยงมาแล้วนี่ล่อไม่เที่ยงใชจนชุ่มเวลานี้เราไปสะกิดไม่เที่ยงเขาหน่อยเดียวคือสะกิดแผลเก่า เธอก็จะไม่ไม่ทรงอยู่ในสภาวะของความเป็นผูุ้ชนจะตั้งต้นในเนื่องในความเป็นพระอริยเจา้าโอ้โหฟังให้ดีนะจำให้ดีนะครับพวกเราว่าการที่พวกเรายึดถือธรรมะส่วนใดส่วนหนึ่งเป็นสำคัญถ้าธรรมะส่วนนั้น เราจับไว้เป็นคติทรงอารมณ์อยู่บางเอิญที่มันจะไม่เป็นอรหัน์ในชาตินี้ต่อไปพบองค์สมเด็จพระบรมครูมีนามว่าพระสีอาริยะไม่ไร่กลแคะแผลเก่าเข้าดัน,นั้นแหละความเป็นอรหันต์มันก็จะปรากฏเป็นวันว่าเม่อองค์สมเด็จพระบรมสุคตด,ดำบฤทิด,ดังนี้แล้ว ยังได้แั่กบับบรรดาพิสุทธ์ั้งหลายเหล่านั้นว่าพิกเวดูก่อนพิสุทธ์ั้งหลายสังขารทั้งปวงในพบทั้งหลายมีกามาพบเป็นต้นมีสภาพไม่เที่ยงเลยเพราะว่ามีแล้วก็เหมือนกับไม่มีเนี่พระพุทธเจ้าเทแค่นี้นะ จำไว้ให้ดีนะแสงขานทั้งปวงในพบทั้งหมดมีกามาพบเป็นต้นนี่อะไรกามาพบกามาพบก่อนมนุษย์โลกนี่ก็เป็นกามาพบเทวโลกก็เป็นกามาพบสาหรับรูปแบบผลสำหรับรูปแบบผมก็เรียกว่ารูปแบปบพบ,บรูปพรมที่มีรูปเป็นอันว่าสภาวะของคนคนดี ทเทวดาก็ดีพรมก็ดีไม่เที่ยงเพราะอะไรกายเกิดเป็นคนมันก็แต่มันก็ป่วยมันก็ตายเกิดเป็นทเทวดาถ้ามีสภาพอะไรหมดบุญวาสนาบาร,รมีก็จุติเคลื่อนไปเกิดเป็นพรมทั้งหมดกำลังชานเมื่อ,อไรก็ไปอีกแล้วเป็นนามภพต่างๆในห,หาความเที่ยงไม่ได้ ไม่มีสภาวะใดๆที่มันจะพึงเที่ยงและท่านยังตัดเป็นพระพุทธภาษิตว่าเมื่อใดบัณฑิตย่อมเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งปวงเป็นของไม่เที่ยงเมื่อนั้นย่อมเบื่อหน่ายในทุกข์ความเบื่อหน่าย้นทุกนั่นเป็นทางแห่งความหมดจดพระพุทธเจ้าตรัตธทรนี้เอง เป็นอันว่าเมื่อจบพระธรรมเทศนาสั้นๆแบบนี้บรรดาพิสุทธิ์ั้งหลายเหล่านั้นก็ตั้งอยู่ใน,ในอรหัตผลแล้วท่านบอกว่าพระธรรมเทศนาเป็นประโยชน์แก่ชนเป็นอันมากตอนนี้เราก็มานั่งไล่เบียกันสิตอนนี้ผมให้ท่านนั่งคิด คิดตามผมพูดหรือว่าคิดตามกำลังใจของท่านก็ได้ว่าในศาสนาในสมัยขององค์สมเด็จพระจอมไตรพระพุทธเจ้าเทศไม่มากสอนไม่มากแต่ท่านอยู่กับผมนี่ผมน่ากลัวมันจะพูดมากเกินไปนะพูดกับท่านอยู่ทุกวันทุกวันทุกวัน แต่ว่าการพูดกับท่านแบบนี้นี่ผมไม่ได้ประนามว่าท่านจะเลวแต่หากว่าบังเอิญท่านนั้นหลายไม่มีความเข้าใจในคำแนะนำของผมผมก็ถือว่าผมเลวที่ไม่สามารถจะนำความรู้มาแนะนำให้ท่านบรรลุมรรคผลได้นี่ถ้าจะพูดกันไปทีแล้วก็ตัวผมเองล่ะ ตัวผมเองนี่บรรลุมรรคแล้วหรือยังต้องคิดหรือว่าต้องคิดจะบรรลุหรือไม่บรรลุก็ช่างแต่ดูตัวอย่างในสมัยพระพุทธเจ้าพระเทศท่านเป็นสุขาวิปัสสโกท่านก็นสอนให้คนอื่นเป็นพระอรหันต์ได้ อันนี้การคำสอนนั้นมันไม่ใช่คำสอนของท่านเป็นคำสอนพระองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเหตการที่ผมแนะนำท่านก็เหมือนกันผมแนะนำท่านนี่ไม่ใช่ความรู้ความดีของผมเป็นความรู้พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าตอนนี้ไปก็มานั่งไล่เบียดดูที่ที่พระพุทธเจา้าท่านพูดจะมันถูกหรือผิด พูดเท่านั้นพระพวกนั้นเป็นพระอรหันนี่มันแปลกเนาะแปลกไหมครับเพราะว่าท่านนั้นหลายไม่แปลกเกี่ยนเรื่องท่านพายะพระพุทธเจ้าตรัสสั้นๆว่าพายะเธอเห็นรูปแล้วจงทําจิตแต่เพียงสักตะไไวเห็นเท่านี้ท่านก็เป็นอรหันทันที น้นมาตอนนี้เราฟังคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระมหามุญีท่านกล่าวยาวออกไปนิดหนึ่งนะยาวไปหน่อยนะแล้วมานั่งคลานั่งคลาดูท่านบอกว่าเมื่อใดบัณฑิตย่อมเห็นด้วยปัญญาว่าใช้ปัญญาพิจารณาในครับว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยงเมื่อนั้นย่อมเบื่อหน่ายในทุก นั่งทุกอะไรมันทุกอะเมื่อสังขารมันไม่เที่ยงถ้าจิตใจเข้าไปยึดไปถือมันต้องการจะให้มันเที่ยงใจมันก็เป็นทุกตอนนี้เราก็เลยเบื่อจะทุกข์มันซะเลยเมื่อสังขารมันไม่เที่ยงเรามีสังขารต่อไปมันก็เป็นทุกอย่างนี้ดีไหม <c oughs> ถูกไหม ฟังกันมานานแล้วคนที่ฟังผมเข้าใจว่าท่านเป็นผู้มีปัญญา <c oughs> ผมไม่เคยคิดเลยว่าใครจะเป็นคนเลวเป็นคนไม่ดีไม่มีปัญญาเนี่ผมไม่เคยคิดตัวนไอ้คอมันจะรบกวนผมนนาวัดมันรบกวนไม่พอแล้วไอ้คอมันจะไอ,อกด้วยไอ้คอผมมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันนะสิ เน้อในเมื่อคอผมไม่เทียงแล้วเสียงมันก็ไม่เทียงไอเสียงไม่เที่ยงเลยทําใจท่านนั้นหลายให้ไม่เทียงไปด้วย <c oughs> พระอะไรเพ่อบาบท่านก็จะมานั่งนึกว่าคําแนะนําของผมในคืนนี้เนี่ยมาคงจะว่ากันซะเรียบร้อยนิ่มนวลไพเราะจับใจไพเราะสนอโสดนะ <c oughs> จับอกจับใจไม่มีอะไรเข้ามาสะดุดพอพูดเรื่องไม่เที่ยงข็อย่างเดียวพ่อเทวดาไม่เที่ยงคอแกก็เกิดขึ้นมาอยู่อยู่แกแก็แย่ไอพูดพูดไปจม,มูกมันก็คัดจม,มูกมันเป็นหวัดสั่งน้ำมูกพูดปาดพูดปาดนี่ท่านหลายเห็นว่าการท่านหลายเรานี่มันเที่ยงหรือไม่เที่ยง เที่ยงไม่เขารับถ้าเห็นว่าเที่ยงก็ถูกเที่ยงเพราะว่าธรรมดาเขาร่างกายมันจะต้องเป็นอย่างนี้ห้ามปรามันไม่ได้แต่ถ้า,าว่าเราจะว่าไม่เที่ยงมันก็ถูกว่าร่างกายที่มันควรจะทรงตัวเพราะเราเลี้ยงมันอยู่ตลอดเวลาแต่มันกลับมีอาการไม่ทรงตัวขึ้นมามันก็ต้องไม่เที่ยง ดีไหมครับเอากันอย่างนี้สบายดีนะเที่ยงก็ได้ไม่เที่ยงก็ได้สุดแล้วแต่ปัญญาของท่านท่านบอกว่าไม่เที่ยงแล้วก็มีความเบื่อหน่ายในทุกเพราะว่าถ้าไม่เที่ยงเรายึดถือมันซะแล้วมันก็เป็นทุกข์แล้วเบื่อหน่ายในทุกเป็นยังไงเราก็ไม่ทุกข์มันซะเลยสิ ย่าทุกมันทำไมมีความรู้สึกยุดเสมอว่าสภาวะของร่างกายมันต้องเป็นอย่างนี้เป็นธรรมดาไม่มีทางจะหลีกเลี่ยงได้ถ้าเรายังต้องการความมีร่างกายอยู่มันก็ต้องประสบกับอาการอย่างนี้ไม่มีอาการทรงตัวแล้วเราก็เลยไม่ยึดไม่ถือมันทั้งสองอย่างทั้งร่างกายและอาการแห่งความทุกข์ ยุ่งไหมยุ่งไหมครับไม่ยึดถือทั้งร่างกายและไม่ยึดถืออาการใดๆที่มันเสื่อมมันเปลี่ยนแปลงขึ้นมามันแทรกซ้อนขึ้นมาที่เป็นปัจจัยที่เราคิดว่ามันเป็นความทุกข์โยนมันทิ้งไปทั้งสองอย่างร่างกายก็ไม่ยึดถือว่ามันเที่ยงอาการทางกายที่เราเรียกว่าทุกข์เราก็ไม่ถือว่ามันทุกข์ เพื่ออาการของทุกข์ปล่อยให้เป็นเรื่องของคันห้าจิตใจเราสบายสบายตรงไหนสบายตรงที่คิดว่าถ้าร่างกายนี้พังเมื่อไร่เตสังบูปสมโมสุขโคซึ่งแปลเป็นใจความว่าการเข้าไปสงบกายนั่นชื่อว่าเป็นสุขก็หมายความว่าการไม่มีกายนั่นเอง ในเมื่อกายมันไม่มีไม่ยึดถือในร่างกายทุกอย่างกายคนกายเทวด,ดากายพรมท่านบอกแล้วนี่ในพบต่างๆขันห้าไม่เป็นเรื่องเราก็ไม่เอามันททั้งหมดไอ้กายทุกกายเป็นกายอะไรฉันไม่ตรงกรันความเปลี่ยนแปลงของร่างกายมันจะเป็นยังไงก็ช่างฉันไม่ทุกฉันถือว่าเธอมีสภาพเป็นอย่างนี้เป็นธรรมดาฉันจะทุกทำไม เพราะว่าฉันไม่สนใจในขันห้าฉันไม่สนใจในอาการใช้สังขารุเปฆายานอารมณ์วางเฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาหมดเรื่องกันไปเลยเป็นอันว่าหมดเรื่องกันไปเลยไม่มีสภาวะอย่างนี้ไม่มีต่อไป อารมณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นกับเราสังขันเป็นยังไงก็ช่างมันอารมณ์จะเป็นยังไงก็ช่างมันถ้าภาวะเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไปในร่างกายเป็นยังไงก็ช่างมันช่างเพราะอะไรช่างเพราะไม่ต้องการมันต่อไปถ้าคิดอย่างนี้ท่านก็เป็นอรหรันคิดไม่แค่นี้คิดแบบสบายๆเป็นอรหรัน ถ้าลงช่างมันเส้นได้แล้วใครจะด่าก kind of ็ช่างมันใครจะว่าก็ช่างมันใครจะเสียสีนินทาก็ช่างมันใครจะสรเสริญก็ช่างมันมันจะแก่ก็ช่างมันมันจะป่วยไข้ไม่สบายก็ช่างมันมันจะตายก็ช่างมันของรักเทียพัดพราแจกันก็ช่างมันเพราะสภาพของมันเป็นอย่างนี้ ทำได้ไหมครับถ้าทำได้เดี๋ยวนี้เป็นอรหันต์เดี๋ยวนี้ถ้าเดี๋ยวนี้ทำไม่ได้เป็นวันหลังก็เป็วันหลังทำได้ก็เป็นอรหันต์เป็น,นัันว่าสภาวะทั้งหลายมันเป็นของไม่ดีเราปล่อยคันห้าปล่อยอารมณ์แห่งความเป็นทุกข์ นักแสกำลังใจเป็นสุขโดยการยอมรับนับถือกฎของธรรมดาอย่างนี้เที่ยงในพครับสบายอารมณ์สบายจริงๆวันนี้เรากินแกงหมูพรุ่งนี้อย่าเพิ่งนึกว่าอย่าเพิ่งกินได้กินแกงไก่นึกว่าวันน,น,นี้อยากินอะไรก็ช่างพรุ่งนี้อยากกินอะไรก็ช่าง สภาวะของมันมีสภาพอย่างนั้นกินก็อยู่กินก็ตายไม่กินก็ตายเ้ากินมากตายเร็วถ้อกินมากตายช้าก็ตายกินน้อยตายเร็วกินน้อยตายช้าก็ตายมันก็ตายทั้นั้นมันตายไปทุกวันจะไปนสนใจอะไรกับไอ้สภาวะที่มันจะบำรุงให้เราตาย อารมณ์ใจของเราไม่ยึดถืออะไรทั้งหมดอย่าไปยึดถือจุดของความสุขอย่าไปยึดถือจุดของความทุกข์ใดๆไม่มีเป็นอันว่าไม่มีอีกแล้วเลิกกันยกย่อยกันไปถ้ากำลังใจของท่านทรงอยู่อย่างนี้ก็ดูตัวอย่างพระพิสุห้าร้อยรูป พระพุทธเจ้าบอกว่าอัตาภาพจะเป็นพบใดๆก็ตามอัตภาพมนุษย์ก็ดีเทวามาพบก็ดีรูปมาพบก็ดีหมายความอัตาภาพที่เป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นทงก็ดีมันไม่เที่ยงน้ามันไม่เที่ยงแล้วก็เบื่อหน่ายในทุกข์ไอ้ของสิ่งใดที่เราเบื่อมันก็ไม่ทุกข์สิ เราเบื่อแล้วเราไม่ต้องการไม่ต้องการความทุกข์พ่ออะไรพ่ะยอมรับนับถือกฎคุณธรรมดาธรรมดามีอย่างนี้อย่าปลนเปลือให้มันดีไปกว่าน,นี้อีกไม่ได้แล้วเป็นอนวุวาเราก็เลิกคบมันทุกอย่างทำใจวางเฉยมันยังมาอย่างไงก็ช่างคิดไว้เสมอว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายสำหรับเรา ชาติหน้าไปขึ้นชื่อว่าการเป็นมนุษย์คนดีเป็นเทวดาคนดีเป็นพรคนดีไม่มีสำหรับเราแล้วเราจะเป็นอะไรเราจะเป็นอะไรก็ช่างมันเราไม่เป็นคนเราไม่เป็นสัตว์ไรฉันไม่เป็นเปรตไม่เป็นสุรกายไม่เป็นสัตว์นรกเราไม่เป็นเทวดาเราไม่เป็นพรไม่ต้องการมนิยมอะไรมาทั้งหมด แล้วมันจะเป็นอะไรก็ช่างมันที่ท่านเรียกวนนานิพานอรัปดาประโยคาวาจรทุกท่านเวลาหมดเสร็จแล้วคิดว่าการแนะนำเท่านี้มากไปสำหรับพวกท่านเ่รับคำแนะนำอยู่เสมอต่อที่นี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหาใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอธิยาสัยจึงกว่าท่านจะเห็นว่าสมควรกับเวลาสวัสดี